เราก็จะมาพบกับในรายวิชาเล่าเรื่องเมืองนครครับในการเล่าเรื่องเมืองนครเนี่ยครับเราต้องเท้าความไปนิดนึงว่านครศรีธรรมราชเองเนี่ยครับเป็นเมืองโบราณที่มีอายุประมาณสัก 1,800 กว่าปีนะครับซึ่งจะมีการอ้างอิงหลักฐานในโบราณคดีอยู่แล้วนะครับซึ่งนครศรีธรรมราชเองเนี่ยก็มีจุดเด่นสำคัญในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง รวมกันถึงศาสนาทั้งหมดเนี่ยครับมันก็สะท้อนออกมาในเรื่องแบบของความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจความเชื่อในเรื่องของทางพราหมณ์หรือแม้กระทั่งเชื่อในเรื่องของศาสนา สิ่งที่เป็นความเชื่อเหล่านี้ครับมันก็จะถูกสะท้อนออกมาในเรื่องของศิลปะและวัฒนธรรมว่ามันมีระเบียบแบบแผนมีแนวความคิดอย่างไร เมื่อสะท้อนออกมาแล้วเนี่ยครับในบริบทพื้นที่ของนครศรีธรรมราชขนาดนั้นเนี่ยยิ่งทำให้เราได้เห็นว่าแนวความคิดของคนนคร ออกมาทางภูมิปัญญาออกมาทางวิถีกิจวัตรการปฏิบัติออกมาในเรื่องของประเพณีแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็จะมีแหล่งกำเนิดนะครับซึ่งเราก็จะโยงไปถึงแหล่งท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบันโยงกลับไปก็จะเป็นแหล่งกำเนิดของแนวคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาประเพณีสิ่งที่จุดประกายเหล่านี้ครับเมื่อมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยครับในประวัติศาสตร์เมื่อมันผ่านไปผ่านไป มันก็ทำให้มีคุณค่าทำให้มนุษย์ทำให้ทุกคนอยากจะรู้ว่าการจุดประกายเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมวิถีชีวิตของนครศรีธรรมราชชาวนครศรีธรรมราชทั้งในเรื่องมิติเศรษฐกิจสังคมการเมืองจะมีสิ่งที่เป็นความเชื่อบวกทั้งศาสนาอยู่ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เองที่เราพยายามจะสร้างการสื่อสารให้ผู้คนได้รับรู้ ว่าจุดกำเนิดเราเป็นอย่างไรแต่การที่เราจะสร้างการสื่อสารให้คนได้รับรู้เนี่ยครับกลุ่มผู้รับจะต้องเป็นกลุ่มผู้รับเข้าใจได้ง่ายนะครับถ้ามันสลับซับซ้อนไปมันก็จะทำให้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะทำอย่างไรที่เราจะยกระดับการสื่อสารรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่สำคัญในอดีตของนครศรีธรรมราชให้กลุ่มผู้รับเนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายและเข้าถึงได้ง่ายก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้กลยุทธ์เข้ามาช่วยกลยุทธ์ก็คือเทคนิคระเบียบวิธีการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้กลยุทธ์เนี่ยครับมาสอดแทรกในเรื่องของ การยกระดับแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็นำพาไปสู่การสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์ที่ให้เข้าใจการเล่าเรื่องเมืองลิกอก็คือประวัติศาสตร์ของนครศรีธรรมราชให้มันเป็นเรื่องง่ายเสียนะครับโดยรวมในวิชานี้ก็คือการสื่อสารแบบเข้าใจง่ายๆเกี่ยวกับเล่าเรื่องเมืองลิกอนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะรู้รายละเอียดลึกกว่านี้ก็ติดตามรับชมรับฟังนะครับและก็ทำความเข้าใจไปพร้อมกันในบทเรียนในรายวิชาถัดไปครับ